พี่วัน อ่า พี่วันฉีดวัคซีนแล้วเมนไม่มากี่ปีคะ
ตั้งแต่ปีปลายปีสองพันยี่สิบสองอ่ะธันวาน่ะ ปีปีกว่าๆแล้วอ่ะ
ปีกว่าๆแล้วแล้วแล้วพอ
ปี ยังไม่ใช่สองปีนี้เหรอจะสองปีแล้ว
อ๋อ
ปีกว่าๆแล้ว
ปีกว่า
ปลายปีสองสองอ่ะ ปีนี้ปีอะไร
ๆปีนี้สองสามแปลว่าคิดว่าหมด
ปีสองสามเออ โอ้ ปีหนึ่งแล้ว
คิดว่าหมดเมนแล้ว
คิดว่าหมดแล้ว เพราะว่า
แล้วพอมา พอมากินตัวไหนคะ
ตัวเนี้ยเนี่ยเนี่ย เอ็กซ์ ทู
กิน เอ็กซ์ทู
เนี่ย ขวดเนี่ย ขวดเล็กอ่ะ
ขวดเล็ก กินไปกี่วันแล้วเมนมา
กินไปประมาณห้าหกวัน ขวดแรกหมดอ่ะ เกือบหมดอ่ะ
กินหมดสองขวด
นี่ขวดที่สาม
ขวดที่สามหมอขวดที่สามแล้ว
ขวดที่หนึ่งสอง
ก็คือเมนมาตั้งแต่ขวดแรก
อืม
เมนมาตั้งแต่ขวดแรก ตกใจไหมตกใจไหม
ตกใจ
คิดว่า
เพราะกินเยอะไง เพราะกิน
อ่ะ
เพราะว่าเคยเมื่อก่อนก็เคยกินไอ้ยาหมอเสงไงมันก็เลยไม่กลัวก็เลยกินแบบกินเนี่ย ประมาณสี่วันหมดขวดเนี้ย
สี่วันหมดขวด
<laughs>
สี่วันหมดขวดแล้วเมนมานี่โอ้โหแบบ
อืมเมนมาที่ห้า
ไม่ธรรมดาเนาะจากที่เมนไม่ได้มาตั้ง
ก็ตกใจเฮ้ยทำไมที่พ่อคิดว่าปกติว่ามันเพราะปกติก็เป็นเมนไม่เคยขาดไงพอมาฉีด ไอ้วัคซีนโควิด เข็มที่สามมันจะหายไปเลยไม่เตือนเลย
อืม
ก็เลยคิดอ๋อมันคงหมดแค่นี้ละมั้ง
อืม
เพราะว่าอายุก็เยอะแล้วคิดว่าไงอายุก็ห้าสิบเอ็ดแล้ว มันคงจะหมดแล้วอะไรแต่ไม่คิดว่ามันจะหมดแบบไม่เตือนเลยไง
อ๋อ หมดแบบไม่เตือนมี
เออไม่เตือนเลยว่าเออมันจะมาน้อยๆมาบ้างมาบ้างส่วนใหญ่คนจะหมดไหมแต่นี่ปกติมันก็มาทุกเดือนทุกเดือนมาปกติสามสี่วันอะไรแต่ที่มันหมดไปเลยก็
อือฮึ
ตกใจเอ๊ะเป็นเพราะฉีดวัคซีนหรือเปล่าก็เลยคิดอยู่ไง เออหมดก็หมดก็เลยคิดว่ามันหมดไปแล้ว มันไม่มาอีกเลยพอมากินยานี้ลงไป เฮ้ยเมนมาตกใจตอนแรกว่าจะโทรไปหาไอ้ พี่แก้วที่ส่งยามาให้ก็แล้วเราเคยไป เรียนรู้อยู่ก็เออมันคง ฮอร์โมนเรามันคงมากินยามันก็คงมันไม่หมดมั้งก็เลยคือมันเลยมาอีกเลยอ่ะ
อืม
อืม